สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดตสุขภาพนะคะ กับโรงพยาบาลจุฬารัตน์สามอินเตอร์ เมื่อพูดถึงวิธีการรักษาภาวะมีบุตรยากนะคะ ด้วยวิธีที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ไม่ซับซ้อนและที่สำคัญมีราคาที่ถูกค่ะ ก็ต้องนึกถึงวิธีการทำ IUI หรือว่าวิธีการฉีดน้ำเชื้ออสุจิเข้าโพรงมดลูกนั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับวิธีนี้นะคะ ช่วยเพิ่มโอกาสในการที่จะตั้งครรภ์ตั้งแต่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย วันนี้เราจะไปพูดคุยแล้วก็ทำความรู้จักกับวิธีนี้ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับนายแพทย์ธนจิรโชติชื่นทวีชัยค่ะ ซึ่งเป็นสูตินรีแพทย์นะคะ เวชศาสตร์ด้านการเจริญพันธุ์ ก่อนอื่นต้องสวัสดีคุณหมอก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะดาวก็มาพร้อมกับคำถามค่ะสำหรับการรักษาภาวะมีบุตรยากนะคะ ด้วยวิธีการทำ IUI เป็นอย่างไงให้คุณหมออธิบายหน่อยค่ะ
ครับผมก็การรักษามีบุตรยากจริงๆแล้วมีหลายแบบนะครับการรักษาด้วยวิธีการ IUI หรือภาษาไทยคือการฉีดน้ำเชื้อเข้าโพรงมดลูกเนี่ยก็เป็นหนึ่งในวิธีที่เรานิยมทำทั่วโลกนะครับโดยเราหลักๆเลยก็คือว่าอาจจะมีกระบวนการก็คือแบ่งเป็นสองขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือก็ต้องมีการเตรียม กระตุ้นไข่หรือว่าดูรอบธรรมชาติว่าขนาดของไข่ในฝ่ายหญิงเนี่ยจะต้องดูว่าสุก วันไหนจะตกวันไหนและในวันที่ไข่ จะตกเนี่ยเราก็จะมีการนัดมาเก็บน้ำอสุจิของสามีนะครับแล้วก็มีการปั่นทำความสะอาดแล้วก็เพิ่มความเข้มข้นคัดเลือกตัวที่แข็งแรงแล้วก็ใส่สายฉีดน้ำเชื้อเนี่ยใส่เข้าไปในโพรงมดลูกนะครับแล้วก็ฉีดน้ำอสุจิที่ได้รับการเตรียมแล้วเนี่ยเข้าไปในโพรงมดลูกเพื่อให้ ตัวอสุจิเนี่ยสามารถไปปฏิสนธิกับ ไข่ที่ตกลงมารอในในโพรงมดลูกในในท่อนำไข่ของคนไข้นะครับ
สำหรับวิธีการทำ IUI ค่ะ มันเหมาะกับทุกคู่ไหมคะ ที่มีภาวะมีปัญหามีบุตรยากค่ะ
จริงๆการรักษามีบุตรยากมีมีหลายวิธีแน่นอนครับว่าการเริ่มต้นเนี่ยคงจะต้องมาตรวจประเมินคู่สามีภรรยาก่อนหรือว่ามีประวัติการท้องการแท้งทั้งหลายแหล่เนี่ยจะต้องมีการมาปรึกษาคุยกันหลังจากนั้นก็ต้องมีการตรวจร่างกายไม่ว่าจะเป็นตรวจภายในตรวจอัลตราซาวด์ในฝ่ายชายอาจจะตรวจร่างกายซักประวัติรวมถึงจะตรวจดูคุณภาพของตัวน้ำอสุจิด้วยนะครับการรักษาด้วยการฉีดน้ำเชื้อเข้าโพรงมดลูกเนี่ยก็เป็นวิธีการเริ่มต้นวิธีการที่ไม่ได้ซับซ้อนมากแล้วก็ค่าใช้จ่ายไม่ได้สูงมากวิธีหนึ่ง จุดเด่นนะครับของของวิธีนี้ก็คือจริงๆแล้วมัน จริงๆแล้วการรักษามีบุตรยากด้วยด้วยวิธีการฉีดน้ำเชื้อเข้าโพรงมดลูกเนี่ยอาจจะไม่ได้ไว้รักษาผู้มีบุตรยากอย่างเดียวก็ได้ในความจริงคือเราจะพบว่าจากคนไข้ที่มาเนี่ยบางทีแล้วมันมีเงื่อนไขอื่นซึ่ง เช่น สามีไปทำงานต่างประเทศหรือทำงานคนละกะอยู่กันคนละจังหวัด ไม่สามารถที่จะมาตรงวันได้หรือไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ตลอดกลุ่มเนี้ยอาจจะไม่ได้มีบุตรยากจริงๆก็ได้แต่มีปัจจัยอื่น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีทางเลือกเช่นแทนที่เราจะต้องโอ้โหอยู่กันหลายกิโลเราอาจจะนัดมาเฉพาะวันเป้าหมายเลยว่าวันนี้เราจะให้ฉีดน้ำเชื้อเขาก็มาเก็บน้ำเชื้อวันนั้นที่ไข่ตกนะครับอย่างที่สองคืออาจจะเก็บน้ำเชื้อแช่แข็งไว้ก่อนนะครับแล้ว สามีอาจจะไปทำงานต่างประเทศแล้วเวลาเนี่ยเราวางแผนครอบครัวไว้แล้วว่าเราอยากจะมีลูกในช่วงเวลานี้ประมาณนี้ก็อาจจะละลายน้ำเชื้อแช่แข็งที่คุณภาพดีนะมาฉีดกลับเข้าไปอันนี้ก็คืออาจจะเป็นจุดเด่นที่ที่ทำได้ข้อข้อที่สามคือในในในการเริ่มต้นของการรักษามีบุตรยากเนี่ยในความเป็นจริงแล้วส่วนใหญ่เราก็จะเริ่มวิธีที่ที่ไม่ได้ซับซ้อนค่าใช้จ่ายประหยัดก่อนถึงโอกาสจะไม่ได้เยอะมากแต่อย่างน้อยเนี่ยค่าใช้จ่ายก็ถูกกว่าวิธีอื่นๆนะครับ
และสำหรับวิธีนี้ค่ะคุณหมอมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนคะ
ครับผมจริงๆแล้วคำตอบเนี่ยจะจะตอบยากนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีหลายปัจจัยแต่เอาเฉลี่ยทั่วโลกเนี่ยจะอยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกลบ
ค่ะ
อ่านะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกลบหมายถึงว่าอาจจะน้อยกว่านั้นหรือมากกว่านั้นได้อยู่อยู่ที่ตัวคนไข้เองด้วยนะครับ
และนี่นะคะก็เป็นเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับการรักษาภาวะมีบุตรยากด้วยการทำ IUI แน่นอนว่าเป็นวิธีที่ได้รับความนิยมทำทำง่ายไม่ซับซ้อนแล้วก็ราคาถูกด้วยสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะวันนี้ดาวกับคุณหมอก็ต้องลาไปแล้วนะคะกลับมาติดตามกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ